สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาของรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับ อยู่กับเราสองคนครับ ผมตรู่ เชียร์ไทย ณัฏฐ์ ชัยธนประเสริฐครับ
ผมแซมสุรศักดิ์ พวงทองครับ
ครับ SMS ส่งเข้ามาทักทายครับ 4890011 พิมพ์ทีวีเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ รายการของเราครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะ
ครับ
ครับ ผลิตภัณฑ์ชาดำอิชิตัน
อันนี้ อิชิตันนะ
กินแล้วสดชื่น กินแล้วจะหน้าตาเหมือนเราสองคน
แล้วก็ ใช่ไหม
ยังไงครับ
ผมก็บริโภคบ่อยนะชอบนะ
ชอบนะครับ
อร่อยอร่อยแล้วก็เวลาว่างๆนี่ก็ติดไม้ติดมือก็มาจิบจิบ
ท่านผู้ชมสงสัยว่ากินแล้วหน้าตาเหมือนเราสองคนนี้มันเป็นแบบไหน
มันจะสดชื่นนะ
กินแล้วดูสดชื่น
สดใส
จริงเปล่านะครับแล้วก็
นะครับ <laughs> มา
อีกหนึ่งอย่างก็คือผลิตภัณฑ์พื้นสนามฟุตซอลมัลติเฟล็กนะครับ เป็นพื้นสนามฟุตซอลระดับคุณภาพนะครับ สนใจก็ติดต่อเลยครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง 02 300 3156 ต่อ 113 ครับ เรามาเริ่มต้นรายการวันนี้ที่ผลการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ลงทำการแข่งขัน 8 คู่ ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร
ก็คู่แรกครับแบงค็อก FC เสมอกับชลบุรี ธอส.อาร์แบคไป2-2นะครับ
ครับ
แล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามเสมอกับลีโอบางซื่อ4-4นนทบุรีครับเอาชนะภูเก็ต ยูไนเต็ด3-1กรมทางหลวงนะครับแพ้ให้กับแคท FC 3-4ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับนี่ก็เอาชนะครับสมุทรสาคร7-1คู่นี้นี่ก็ยิงกันขาดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สุราษฎร์ธานีครับเอาชนะลำปางยูไนเต็ดปทุมคงคาไป6-3สมุทรปราการฟุตซอลคลับครับเอาชนะศรีปทุมซันไรศรีสะเกษครับ6-3แล้วก็คู่สุดท้ายครับปราจีนฟุตซอลคลับครับแพ้ราชนาวี2-5ครับ
คราวนี้ครับคุณแซมเรามาดูไฮไลท์กันบ้างดีกว่า
ครับ
4 คู่เลยดูกันให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับ
เอามาให้แบบว่าให้คุณผู้ชมนี่ต้องบอกว่าดูกันแบบจุใจ
ครับ
กันนะครับ
ไปเริ่มคู่แรกครับคู่ชิงอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนแบงค็อก FC ดวลกับชลบุรี ธอส.อาร์แบคครับ
ก็คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะเพราะว่าเป็นทีมที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นแชมป์ในศึกของฟุตซอลลีกไทยเราครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็เป็น เกียรติยศแชล่มเขตยิงให้ชลบุรีนำไปก่อน 1-0
ครับก็ตั้งแต่นาทีที่ 32 จากนั้นนี่เป็นรณชัยมัคขยันครับมาตีเสมอให้กับแบงค็อก
ครับ
FC เป็น1-1ในนาทีที่ 32 เนี่ยครับแล้วก็เป็น ทางด้านของ แบงค็อก FC นะขึ้นนำ 2-1จากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นาทีที่
ครับ
33 ครับ
ในช่วงท้ายเกมเนี่ยชลบุรี ธอส.อาร์แบคต้องหันมาเล่น power play นะให้เลิศชายเป็นตัว
ครับ
power play แล้วก็มาตามตีเสมอจนได้นะครับจากอุลิศรสนาการนาทีที่ 37 จบเกมเนี่ยเสมอไป 2-2 ในช่วงท้ายเกมมีจังหวะปัญหาด้วย
ครับ
ชลบุรีน่าจะได้ประตูนะครับ บอลไปโดนมือผู้รักษาเนี่ยครับดูจากวันนี้นะฮะเกียรติยศเปิดไปบอลไปโดนมือของผู้รักษาประตูแบงคอกครับ แล้วก็เสียง นกหวีดขออภัยเสียงสัญญาณหมดเวลาดังขึ้นพอดี และผู้ตัดสินบอกว่าเป็นจังหวะที่สุภวุฒิไปกระแทกผู้รักษาประตูซะก่อนเลยฟาวไป
สุภวุฒินี่ก็เพิ่งจะกลับมาจากการไปบวชมานะ
ทิดอาร์ม
ยังเป็นทิศอยู่เลยนะแล้วกลับมาลงสนามแต่ว่าก็แบ่งแต้มกันไปเสมอกันไป2-2
ครับ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของชลบุรีไม่พอใจ
นะครับ
ในจังหวะ นั้นนะฮะจังหวะท้ายเกมน่าจะได้ประตูที่3นะน่าจะชนะ3-2
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมแล้วกันนะครับมีของฝั่งแบงค็อกด้วยของฝั่งชลบุรี ธอส.อาร์แบคด้วยครับ
กับ
ผมพอใจนะครับรูปเกมเพราะว่าเด็กเรามีความมุ่งมั่นในการเล่นนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเราเป็นรองเขาแต่ว่าเราเด็กเราเล่นเกิน 100% นะเล่นช่วยกันเล่นแล้วก็เล่นด้วยความมีวินัยของเกมที่เราได้ซ้อมมาได้เตรียมมาเล่นกับเขานะครับไม่เสียดายครับเพราะว่าผมมองแล้วว่าถ้าเรามองว่าเขาเด็กเล่นได้อย่างเงี้ยมันเป็นวันพวกเราพูดแล้ววันนี้มันเป็นโบนัส ของเราว่าถ้าเราเสมอเราก็ได้1ถ้าชนะโบนัสมากหน่อยนะครับตรงนี้แต่ว่าเพราะว่าเราต้องเทียบศักยภาพของทีมทุกอย่างนะครับว่าผู้เล่นด้วยนะครับแล้วระบบ การเงินหรือการบริหารทีมเนี่ยคือเราแตกต่างกันเยอะนะครับแต่เด็กทำได้ขนาดนี้ผมพอใจมาก
รูปเกมโดยรวมก็ดีนะ ก็ถือว่าน่าพอใจแต่ว่าคือจากตอนที่ขึ้นนำไปแล้ว 1-0 เนี่ย พอกลับมาปุ๊บแล้วมันเสียสมาธิ 2 ลูก แต่ว่าก็ยังดีที่พอโดนไป 2 ลูกแล้วก็สมาธิก็ยังกลับมา ซึ่ง power play เราก็ถือว่าเราโอเค แต่ว่าคือทุกคนถ้าดูทางโทรทัศน์ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เล่น power play ต่อ ซึ่งพี่คิดว่า 1 แต้มก็คุ้มค่าแล้ววันนี้ ก็ถามว่าไม่รู้เป็นไรเนี่ย ไม่รู้เป็นไรกับกรรมการโดนตลอด ถามว่าลูกที่ฟาวเนี่ย ถามว่าฟาวไหมลูกสุดท้ายหนึ่ง พี่เนี่ยเป็นคนถามกรรมการว่าเหลือกี่วินาทีเขาบอกว่าเหลือ3วินาที3วินาที ถามว่ากฎใหม่เนี่ยพอเตะออกจากเท้าไปแล้วเนี่ย ถึงออดจะดังแต่ว่าสัมผัสเดียวที่โดนประตูที่เข้าประตูเนี่ยก็คือเป็นประตู เพราะฉะนั้นพอบอกว่าหมดเวลาก็คือก็ไปคุย พอบอกว่าหมดเวลาเสร็จปุ๊บมาบอกว่าฟาวอีก ซึ่งมาดูในภาพช้าเนี่ย เด็กนักกีฬา3คนที่ขึ้นไป หม่งเนี่ย ไม่ได้โดนสัมผัสกับประตูเลย ถามว่าเป็นประตูไหมเป็นประตู แต่ว่า ความผิดพลาดตรงนี้คือผิดพลาดแล้วไม่ใช่ว่าผิดพลาดไปเลย ผิดพลาดแล้ว กรรมการก็ต้องโดนลงโทษด้วย ต้องยอมรับความผิดพลาด ก็ต้องทำก็ต้องโดนแบนต้องโดนอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็สภาพร่างกายอยู่ที่ 50% ครับ ก็คือเราคือเล่นได้เต็มที่ก็ 2-3 นาทีก็คือต้องออกแล้วครับ ก็ แมตช์ต่อไปก็จะพยายามมาฟิตร่างกายให้กลับมาให้เร็วที่สุดครับ ก็ยังไม่ได้ครับ ก็คือแบบลูก 50-50 ที่เราทำได้ก็จะทำไม่ได้อาจจะเสียบอลง่ายด้วย แล้วก็การจ่ายบอลก็อาจจะ ไม่ จ่ายบอลอาจจะไม่ค่อยดีมากเหมือนที่เรามีแรงเหมือนเมื่อก่อน คือเราก็จะพยายามกลับมาให้ทันให้เร็วที่สุดไอ้นี้ผมก็ไม่รู้ครับคือผมว่าคือเจตนาผมขึ้นโหม่งเดียวครับ คือใน ข้างหลังผมก็คือประตูไม่รู้ว่า โดนตัวผมหรือเปล่าแต่คือกรรมการบอกว่าตัดสินแล้วมาแล้วว่าคือฟาวล์ก็ต้องฟาวล์ครับเราก็ไม่เป็นไรครับแต้มหนึ่งก็ยังดีครับไม่ได้ขาดอะไรมากมายครับเดี๋ยวแมตช์หน้าใหม่ครับ
มาดูคู่ต่อไปคุณแซม
ครับก็เป็นคู่ของสโมสรนนทบุรีนะที่เอาชนะสโมสรฟุตซอลภูเก็ตยูไนเต็ดไป3-1ครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันของคู่นี้ครับ
ครับ ครับ ภูเก็ตยูไนเต็ด อยู่ในชุดเสื้อสีฟ้านะครับนนทบุรีในชุดเสื้อสีส้มแมตช์ที่แล้วก็เพิ่งชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับก็เริ่มเกมไปแค่นาทีเดียวนะเป็นภูเก็ตยูไนเต็ดนี่ได้ประตูออกนำไปก่อนจากฟรานซิโกแจ็คสันนี่
ครับ เป็นจังหวะโหม่งนะครับ
กับนี่เป็นเขายิง3ประตู3นัดติดต่อกันแล้วนะ
ครับ
กับแล้วก็จากนั้นนี่เป็นนนทบุรีที่ยิงแซง3ลูกรวดครับจากการยิงของอิสวราจันทร์สมควรนาทีที่13และ35ครับแล้วก็ภูดินโตสงเคราะห์ครับนาทีที่28ต้องบอกว่ายิง3ลูกรวดเลยถือว่า
ครับ
ก็ พลิกกลับมาชนะได้อย่างสวยงามนะ3-1
ครับคราวนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์นะครับทางฝั่งของโค้ชตั้มภัฏ ศรีวิจิตรผู้ช่วยโค้ชของภูเก็ตยูไนเต็ดแต่ฝั่งของนนทบุรีไม่มี
ครับ
หาไม่เจอ
แหม
<laughs> นะครับน่าเสียดายไม่เป็นไรไปดูทางฝั่งของภูเก็ตแล้วกันว่าจะพูดว่ายังไงครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแฟนฟุตซอลชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับผมที่ทีมเราวันนี้พลาดให้กับจังหวัดทีมนนทบุรีเขานะครับ รูปเกมวันนี้จังหวะครึ่งแรกเนี่ยเราทำเกมได้ดีนะครับ มีการเซตบอลแต่จังหวะสุดท้ายเราทำไม่ค่อยดีฮะ นะครับ ก็มีเป็นครึ่งหลังที่เรามาพลาดเองง่ายๆ แล้วก็จังหวะลูกที่3เนี่ยคือนักกีฬาคิดว่าจะฟาวล์ แต่เขาหยุดเล่น เลยทำให้เสียประตูที่3ไป ครับ ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เราไม่ค่อยดี
ครับคู่ต่อมาคุณแซมครับ
ก็
กรมทางหลวงดวลกับ แคท เอฟซี กรมทางหลวงแพ้มา4นัดติด
ครับ
แคท เอฟซี แพ้มา5นัดติด
เรียกว่าคู่นี้นี่ ต้องฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะ
ฟอร์มหล่นทั้งคู่เลยแล้วก็มาเจอกันนะครับสุดท้ายกลายเป็น แคท เอฟซี ที่ปลดล็อกได้สักที
กับโอ้แล้วยิงกันเยอะด้วย
นะครับเดี๋ยวเรา ใช่ครับ
ครับ
มาดูไฮไลท์ครับ แคท เอฟซี ครับอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวกรมทางหลวงก็อยู่ในชุดเสื้อสีส้มครับ
ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ3ประตูของกรมทางหลวงนี่ได้จากชัยณรงค์ทิพย์กันหาครับนาที22กวินวิบูลรัชกิจครับนาที24แล้วก็พรสวรรค์อ่วมน้อยนาทีที่ 29ส่วน
ครับทางฝั่งของ Cat FC เนี่ยเป็นสุชินเอี่ยมฉลาดนะครับซัดแฮตทริกนาทีที่
ครับ
15 30 และ 39 เสริมพันธ์คุ้มถิ่นแก้วบวกอีก1ประตูครับนาทีที่ 21 ของการแข่งขัน นี่ครับเมื่อคู่นี้เป็นพรสวรรค์อ่วมน้อยดาวเตะตัวเก่งของกรมทางหลวงนะครับมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาพลิกขึ้นนำ Cat FC ด้วยครับหลังจากที่ Cat FC เนี่ยเหลือผู้เล่น4คนนะฮะ แต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ย Cat FC บุกหนักมาดูจุดโทษจุดที่2จังหวะนี้ครับ นี่แหละครับคือประตูชัยในนาทีที่ 39 ครับ ช่วยให้ แคท เอฟซี เอาชนะไปได้ขออภัยนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ประตูชัยได้จุดโทษจุดที่2 2 ครั้งนะครับ เป็นสุชินเอี่ยมฉลาดครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปทั้ง2ลูก
ก็เรียกว่าปลดล็อกได้สักทีนะ
ครับ
หลังจากของงานนี่ย่ำแย่มา 4-5 นัดติดมาเอาชนะได้แล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อทีมในเกมต่อๆไปนะครับ
ครับเรามีบทสัมภาษณ์ของทางณรงค์ศักดิ์คงแก้ว
ครับ
โค้ชคนใหม่ของ แคท เอฟซี ด้วยนะครับก็ ถือว่าโล่งใจนะที่พาทีมกลับมาชนะได้ทีในสถานการณ์ที่ยากลำบากเราไปฟังกันแล้วกันว่าโค้ชน้อยพูดยังไงครับ
ดีใจนะครับเพราะว่าได้ คุมเป็นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าแมตช์ที่แล้วก็ยัง เอกสารอะไรหลักฐานอะไรก็ยังไม่ได้ครบแต่ว่าแมตช์นี้ได้ทำงานได้เต็มที่ได้ลงไปสั่งแล้วก็เด็กๆก็ สามารถ เล่นได้ตาม แท็กติกที่บอกไว้ก็ทางสโมสรก็ได้ทำหนังสือประท้วงไปเพราะว่า ได้ฟังจากกรรมการมาแล้วก็มีใบยื่นมาว่านักเตะโดนแบน2แมตช์โดนปรับเงินนะครับแล้วก็ ผมคิดว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องให้ทางผู้เล่นนะครับได้ชี้แจงอะไรบ้างเพราะในครั้งนั้นก็มีพยานชี้เห็นว่า ใครพูดอะไรไปครับ
ช่วงท้ายเนี่ยโค้ชน้อยเขาพูดด้วยว่าทำหนังสือประท้วงไปเราจะมาพูดรายละเอียดในช่วงเบรกที่2 เป็นการประท้วงในเกมที่
ครับ ครับ
แคท เอฟซี พ่ายต่อปราจีน ฟุตซอลครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเบรกที่2แล้วกันยังมีไฮไลท์อีก1คู่มาให้ได้รับชมกันนะครับเป็นปราจีนฟุตซอลคลับดวลกับราชนาวีครับไปชมกันครับเป็นการแข่งขันที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
ครับ อันนี้ ก็ต้องบอกว่า2ประตูของปราจีนฟุตซอลคลับนี้ได้จากโจ้เนื่องเกิดนะ
ครับ
นาทีที่11แล้วก็วิทูลถาพินนานาทีที่24ครับ
ครับ
ส่วนราชนาวีได้5ประตูจากการยิงของวีรพงษ์ชัยวงศ์นาที11ครับ อิทธิชาประภาพันธ์นาที15แล้วก็มีปิยณัฐนุสยานาทีที่25แล้วก็เจษฎาชูเดชนะอันนี้เป็นกองหน้าทีมชาติไทยนะเหมา2ประตูนาทีที่34และ39
ครับ ครับ2ประตูของเจ้าต๊อบเจษฎาเนี่ยครับยิงมุมแคบเข้าไปนะโหมุมมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วครับ เป็นความยอดเยี่ยมของเขา
นี่ก็เป็น
ลูกเก่งของต๊อบนะครับเข้าซ้ายนี่ไม่เหลือ
ก็ต้องบอกว่าซ้ายหากินได้อยู่แล้วนะครับเป็นซ้ายที่หนักมากนะถ้าได้ดูในฟุตซอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็มีโอกาสได้โชว์ผลงานให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทยได้เห็นเหมือนกัน
ครับ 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 ส่งผลให้เจษฎาเองครับขึ้นนำเป็นดาวซัลโวต่อไปอีก1สัปดาห์ด้วย มีสัมภาษณ์ของทางจักรภพ ฮวดศรีกุนซือของทาง ราชนาวีนะครับที่ ในนัดนี้กลับมาคืนฟอร์มเอาชนะปราจีนได้ไปรับฟังครับ
ครับ
พอใจครับที่ชนะ พอฉันวันนี้ชนะมองย้อนกลับไปแมตช์ที่แล้วโอ้โหน่าไม่น่าแพ้กทม แต่ภูมิใจวันนี้เด็กก็ช่วยกันเล่นดี ถือว่าผ่านก่อนที่เราจะไปเยือนสุราษฎร์ในบ้านเขาอะ ถือว่าเราเก็บแต้มได้ก็พอใจแล้วแหละเพราะในบ้านเขาดูท่าทางก็ คนจะไปเก็บแต้มยาก เกมหน้าไปเยือน โหมันมีกองเชียร์ก็มีกองเชียร์อยู่แถวนั้นก็มีนะเพราะเคยติดตามกันอยู่ ให้ช่วยเชียร์ราชนาวีด้วยแล้วกัน ปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ อาจจะขึ้นมาอยู่อันดับบนๆของตารางก็ได้ ใครรู้ว่าจะเป็นอะไร <laughs> ครับผมครับ
ก็จริงๆแล้วก็คือเกมวันนี้เป็นจุดเปลี่ยนอยู่ที่กรรมการคือแบบ คือบางจังหวะลูกสไลด์เนี่ยคือผมมองว่าฟุตซอลยังไงก็ฟาวล์อะพอมันไม่ได้ไม่เป่า แล้วก็มันกลายทำให้เกมมันรุนแรงอ่ะมันก็เป็นจุดเปลี่ยน ตอนแรกเกมมันสูสีอยู่ เกมมันคู่คี่มากเลยนะถ้าดูบอลแต่ว่าพอกรรมการแม่งโอ้โหไม่รู้ว่าเป่าไงไม่ยอมเป่าพอไม่เป่าโดนโต้มาเสียประตูมันก็ได้จุดเปลี่ยนเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเนี่ยฟุตซอลไทยตอนเนี้ยคือปัญหาหลายปีนะผมเป็นโค้ชฟุตซอลในหลายปีแล้วปัญหาที่กรรมการผมอยากให้พัฒนา กรรมการด้วยไม่ใช่พัฒนาเฉพาะทีมแล้วก็นักเตะอะเรื่องของกรรมการผมอยากจะให้พัฒนาตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย การสรรหาคนมาเป่าอยากให้ได้มาตรฐานหน่อยเงี้ยผมเข้าใจว่ามันมีโอกาสพลาดได้ แต่ว่า มันต้องมีมาตรฐานอะไรเงี้ยครับแต่เกมโดยรวมก็โอเคครับโดยรวมก็โอเคก็คือนักฟุตบอลมันก็ไม่มีอะไรรู้จักกันหมดอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยจุดเปลี่ยนอยู่ที่กรรมการครับ
ยังตกเป็นจำเลยนะสำหรับผู้ตัดสินไทย
ใช่ก็หลายๆเกมมักจะเป่าแล้วก็มีข้อพิพาทอยู่เสมอนะสำหรับผู้ตัดสินไทยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่มีหมดนะครับ
ครับ เดี๋ยวในช่วงเบรกแรกครับเราพักกันก่อนดีกว่านะเบรกที่ 2เนี่ยเราค่อยมาพูดถึงข่าวที่น่าสนใจ
ครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
Ze zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. En als het regent.